นี่ทุกคนวันนี้เราพามาดูต้นเอบิวนะคะ <laughs> รู้สึกว่าเอบิวเราจะขาดสารอาหารอย่างแรงนะ ตอนนี้กำลังเอาอาหารมาเติมอยู่นะคะ น้องกำลังออกดอกอะทุกคนเคยเห็นดอกมันไหม เล็กมาก แต่ว่าใหญ่ใหญ่กว่า ดอกก็ใหญ่กว่าไอ้โกโก้นิดนึงนะ เนี่ย ถ้าโกโก้มันจะเล็กกว่านี้ อันนี้ต้นเอบิวนะคะ รู้สึกเอบิวเราจะขาดสารอาหารตัวเหลืองเลย นี่ เราเพิ่งได้มาเราก็ใส่ไปเลยค่ะ ทุกคนอย่างนี้นะคะ เพราะว่าขี้วัวแห้งของเราอะขี้วัวเขาผ่านกระบวนการหมักมาแล้วนะคะ เอาใส่ได้เลยเนาะ แต่ถ้าเป็นขี้วัวที่ไม่ผ่านกระบวนการหมักมาก่อน มันจะทำให้ต้นเราร้อนนะทุกคน แล้วก็รากพืชก็ไม่สามารถดูดอาหารได้นะคะ เดี๋ยวอีกสัก2 อาทิตย์เรามาดูต้นนี้กันว่ามันจะเขียวขึ้นไหมนะ